สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะรีวิวรถอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เออคราวนั้นรีวิวไปประมาณน่าจะประมาณ สองถึงสาม เดือนกว่านะครับก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้รีวิวเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับเพราะเออพี่อ่านคอมเมนต์ดูแล้วก็มีคนบอกว่าเออบางบางชิ้นซื้อมาจากที่ไหนแล้วก็ท่อของอะไรอะไรอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะเข้ามาดูใหม่ไงก็อาจจะไม่รู้ว่าของแต่งชิ้นนี้มาจากไหนจากไหนนะโอเคก่อนเริ่มคลิปนะครับก็คือพี่อยากจะบอกก่อนว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถมือสองนะครับที่พี่ซื้อมาจากร้านพิติ Thunderbike นะครับก็คันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับปี สองพัน สองพันสิบเก้า เหรอวะหรือมัน สองพันยี่สิบ หรือวะ
ไม่แน่ใจอะพี่
สิบเก้า อ่ะน่าจะน่าจะสิบเก้านะ
น่าน่าจะสิบเก้านะ
อ่าสิบเก้าครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะรีวิวรถนะครับเริ่มจากเอ่อตรงไหนดีตรงไหนก่อนดีเอาข้างหน้าเอาเอาเอาข้างหน้าข้างหน้าก่อนแล้วกัน
เอาข้างหน้าก่อนเลยข้างหน้าก่อนเลยดีกว่า
ข้างหน้าก็จะเป็นเอ่อครอบหน้า ซี บี อาร์ พันนะครับ ซี บี อาร์ พัน เอส พี นะเว้ยเนี่ยคือตัวนี้พี่สั่งมาจากเอ่อร้านพี่หน่อยโซ่ตึงนะครับ คือคืออันเนี้ยคือราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับคือจะได้แก้มแก้มข้าง แล้วก็ครอบหน้า แล้วก็ชิวก็ต้องบอกก่อนเลยว่าชิวเอ่อตัวนี้นะครับเป็นงาน หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเวลาแบบเอ่อชิวหักหรืออะไรก็เอาชิว ซี บี อาร์ พันมาใส่ได้นะครับตัวนี้สลักเอ่ออะไรนะ ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ อาร์ เอส พี นะครับเออเป็นแบบอืม แบบสักพิเศษนะครับมีมีมีไม่กี่ชิ้นในโลกนะครับ ก็เออพี่หน่อยเขาจะแถมอุดกระจกมาให้ด้วยนะครับเนี่ย ของพี่หน่อยโซตุงนะครับ ซิป คือ ห้าพันเก้าร้อย นี้ได้ทั้งแก้มได้ทั้งอุดกระจกชิลแล้วก็ครอบหน้านะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของแฮนด์นะครับอ่าพี่ก็ได้ทำการติดเอ่อที่จับโทรศัพท์นะครับอ่ะ ก็จะ หมุนได้อย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บหมุนไปทั่วนะครับ ก็จะใช้เหล็กเหล็กรูยึดนะครับตัวนี้ก็หาซื้อได้ตาม Lazada นะครับแต่เหล็กรูก็หากันตามร้านได้นะ Lazada คงไม่มีขายนะครับเหล็กรูหรือมีไหมวะน่าจะนะ ก็เนี่ยเราจะมาสอนฮะ
ลาซาด้ามีทุกอย่าง ลาซาด้ามีทุกอย่าง
Lazada มีทุกอย่างเหรออ๋อมามามาเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการติดนะครับวิธีการติดนะครับคือติดเอ่อน็อตตรงนี้นะครับนี่ฝั่งฝั่งไหนก็ได้นะครับได้สองฝั่งเลยก็หาเหล็กรูมาให้ตรงกับน็อตนะครับแล้วก็ทำการดัดนะครับแล้วก็ติดกับตัวนี้นะครับก็ใช้น็อตยึดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ยึดตรงนี้ต่อนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคในส่วนของไฟนะครับเออพี่ก็จะมาบอกเอ่อตรงนี้ก่อนนะครับนี่ คือหลาย อี พี นะครับพี่ได้ทำการใส่ผ้ายัดไว้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับคือครอบหน้าตัวนี้นะครับเออนี่ตรงนี้มันจะโล่งๆเว้ยเห็นไหม เนี่ยข้างในมันจะโล่งๆเอามือยัดเข้าไปได้เลยนะเห็นไหม ก็ข้อเสียของมันนะครับคือนี่นี่เลยไฟครับ เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมว่าไฟมันจะออกมานะครับมันเลยต้องเอาอะไรก็ได้มามามายัดไว้นะ
อ๋อไฟหน้าปัดมันจะสะท้อน
ใช่ ใช่มันจะสะท้อนขึ้นมามันเวลาตอนคืนอ่ะมันจะแสบตา ก็ในชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นเอ่อก็เดี๋ยวเออลืมลืมบางคนหน้านะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อครอบหน้าคาร์บอนนะครับที่พี่ได้สั่งมาจากร้าน ที ที คาร์บอนนะครับ ที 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 คาร์บอนนะถ้าจำไม่ผิดนะก็ชิ้นนี้ก็ราคาถูกมากเลยนะครับต้องบอกเลยงานเขาดีจริงเขาไม่สปอนเซอร์พี่นะแต่พี่บอกเลยว่างานเขาโคตรถูกตัวนี้แค่ สองพันเจ็ดร้อย เองนะครับแต่พี่ไปดูตาม Lazada อะไรอย่างงี้นะครับก็ตกชิ้นละ สามพัน กว่าบาท สามพันสี่ สี่พัน ยังมีนะครับแต่นี้ก็จะเป็นงานคาร์บอนแท้เลยนะครับ ดูความเงาของมันครับดูความเงาของมัน เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูดูไฟนะครับเวลาใส่ครอบหน้าไปแล้วไฟมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะออกมาเป็นมุมไหนนะเดี๋ยวดูกัน เป็นไงเป็นไงไฟเหมือน ซี บี อาร์ พันไหมว่าไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนครับ
เหมือนใช่ไหมเหมือนใช่ไหม
อืมถอดแบบมาเลยอ่ะ
เออใช่ถอดแบบมาเลยก็ตรงกลางรถนะครับก็จะไปกันล้มนะครับ ข้างหน้าด้วยนะฮะจะมีสองสองสองอันเลย ส่วนข้างหลังนะครับพี่ก็จะติดเป็นเอ่อเอ่อ ท้ายสั้น ดี เอ็น เอ นะครับ อันนี้คือมาจาก มาจากตอนรับรถเลยตอนรับรถก็จะมีเอ่อกันล้มนะครับที่รีวิวไปแล้วก็จะมีเอ่อท้าย ดี เอ็น เอ นะครับที่ได้จากตอนรับรถเลยนะแล้วก็จะมีเอ่อมันจะมีชิว โอ อาร์ หก ดี โอ อาร์ หก ดี ด้วยนะแต่พี่ถอดไปแล้วเพราะว่ามันต้องใส่ครอบหน้า ซี บี อาร์ พันไงก็จะเป็นเนี่ยมีไฟไฟหรี่นะไฟหรี่ส่องเวลา เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูแล้วกันอ่ะเห็นนะมันจะมีไฟหรี่ส่อง แล้วก็ข้อเสียมันคือ หกห้าศูนย์นะครับคือท้ายมันไม่สวยนะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับคือท้ายมันทุเรศนะครับก็บอกตรงๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะไปหาเออเออ Undertail มาติดนะแต่จริงๆอ่ะทุกคนอยากให้พี่แปลงเป็นครอบท้าย ซี บี อาร์ พันนะครับคือต้องบอกเลยว่าครอบท้ายตัวนี้ราคา หมื่นแปดพัน นะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวพี่ขอเก็บเงินอีกสักพักนะครับเดี๋ยวพี่ติดให้ดูแล้วกันแต่จริงๆอ่ะพี่พี่จะซื้อเอ่อพี่ว่าจะซื้อ Undertail มาใส่นะคืออันเนี้ยแปะเข้าไปเลยนะเพราะว่าด้วยราคามัน Undertail คือราคามันจะถูกเนาะแล้วก็มันจะได้ feel อีกแบบหนึ่งนะคือไฟท้ายผมไม่รู้ว่าเขาจะทำมายืดยื่นมายื่นออกมาทำไมก็ไม่รู้นะอืม อันนี้คือเอ่อผู้ผู้ผู้บริโภคนะก็จะวิจารณ์รถหน่อย <laughs> โอเคคือยางยางพี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังใกล้จะหมดแล้วนะอย่างที่ทุกคนบอก ก็ในส่วนหน้าหน้านะครับพี่ก็จะติดเป็นเอ่อกันกันรอยคาร์บอนนะเนี่ยของ เอช ทู ซี นะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์พี่นะเออ ก็ติดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ คือตรงนี้เหรอพี่ว่าเออพี่ว่าจะติดเป็นเออ คาร์บอนนะจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเออครอบครอบกุญแจ
ครอบถัง อ๋อครอบกุญแจ
เออชอบครอบกุญแจก็จะติดเป็นคาร์บอนนะเดี๋ยว รอสักแป๊บแล้วกันเออตอนนี้คือคือตอนนี้แบบตังมันไม่เหลือแล้วนะครับพอดีว่าแต่งหลายอย่างเกิน เราจะรีวิวแบบรับรับรถใหม่เลยดีไหมอ่าเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้นะคืออยากจะบอกว่าเบาะ ซี บี นะครับ ซี บี หกศูนย์ อาร์ นะคือมันจะเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นมุมมองแบบเออสองสองเบาะนะครับด้วยอารมณ์ที่ว่า หกห้าศูนย์ เอฟ มันจะเป็นเบาะเดียวใช่ไหมอ่าเบาะเดียวแต่เวลาเปิดมันจะใช้แรงหน่อยเวลาเปิดก็ตึ๊บตึ๊บอ่าจะเป็นเกลียวงัดอย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหม
ตอนเดียว ข้างในใส่อะไรได้บ้างครับเนี่ย
ข้างในใส่เอ่อเอกสารรถครับแล้วก็แล้วแต่เราครับใส่พวกเครื่องมือก็ได้นะครับอย่างพี่ก็จะใส่เอกสารรถแล้วก็เครื่องมือนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าไม้กล้องนะครับซึ่งพี่ได้ทำการดัดแปลงนะครับเป็นที่เก็บของนะครับถือว่าใช้ดีมากเลยเป็นกระเป๋าผ้าอีกแบบหนึ่งที่แบบทนทานมากเลยนะครับ ของก็ดีจริงแล้วก็ปิดเบาะก็ อ่ะ โอเคเรียบร้อย อันนี้คือกุญแจเอ่อหกห้าศูนย์ อาร์ นะครับเนี่ย ไงโฟกัสโฟกัสไหมโฟกัสไหม
อ่ะเสร็จแล้วละ
อันนี้คือกุญแจหกห้าศูนย์ อาร์ นะครับเนี่ย ก็ ที่ดูดูมาก็เหมือนของเตอร์เลยเนาะของเตอร์ขับ
ใช่
ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็จะเป็นแบบเดียวกัน เราจะมารีวิวท่อเลยแล้วกันหลายคนถามเอ่อถามแล้วหลายคนนะว่าใส่ท่ออะไรทำไมลั่นจังเลยนะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นท่อมันจะเป็นท่อ N Spec นะทุกคนคือมีคนบอกหลายคนว่าของ N Spec อะตรงนี้มันจะโล่งๆหน่อยมันเลยดัง ดังกว่าท่อปกตินะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะจากที่อ่านคอมเมนต์มานะ แล้วฟังเสียงเลยแล้วกันไหมเนาะ
จัดเลยครับ
อ่าฟังเสียงเลยนะท่านผู้ชม โอเคนี่คือเสียงท่อ N Spec นะครับสำหรับใส่ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับโอเคดูเหมือนว่าเออจะรีวิวหมดแล้วนะน่าจะมีเท่านี้นะสำหรับของแต่งนะ คือพี่ว่าเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะแต่งท้ายแล้วกันนะทำตามทำตามทุกคนหน่อยเห็นทุกคนบอกว่าพี่ใส่ท้ายหกห้าศูนย์ไม่ใช่หกห้าศูนย์ดิ ใส่ท้าย ซี บี อาร์ พันให้ดูหน่อยคือต้องบอกเลยว่าท้าย ซี บี อาร์ พันมัน หมื่นแปดพัน เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอเก็บตังค์สักแป๊บนึงนะถ้าแบบตังค์มันเหลือแล้วก็จะแบบเออใส่ให้ดูแล้วกันคือมันเสียอย่างเดียวเนาะคือแบบไฟท้ายมันมันยืดออกมามันไม่ค่อยสวยเนาะ
อืมมันไม่สวยใช่
อืมมันก็แล้วแต่คนมุมมุมมองเนาะมุมมองคนสำหรับพี่คือมันไม่สวยนะครับ ก็สำหรับการใช้งานพี่ว่าเป็นเอ่อรถที่ค่อนข้างโอเคนะด้วยความที่ว่ามันเป็นเอ่อ sport sport touring นะมันก็
ขี่ลำบากไหมครับขี่ลำบากไหม
มันก็ถือว่าขี่ไม่ลำบากนะมันเป็น sport touring อะมันไม่ได้เมื่อยขนาดนั้นนะ
น้ำหนักรถเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักรถเหรอโอ้สองร้อยเจ็ดโลเลยนะ
สองร้อยเจ็ดโลหนักหนัก
ถือว่าหนักมากเลยนะหนัก
หนักกว่าตัว F หรือว่าเบากว่าตัว F
เออมันดูเหมือนว่าจำไม่ผิดมีคนบอกว่าเบากว่าตัว F นะหรือ ไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่รู้นะก็ตัวนี้จะได้ม้าเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะ
กี่เม็ดครับ
เออไม่รู้เออ <laughs> อะไรหลายๆอย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับอย่างเช่นเอ่อ action control traction traction ใช่ไหม traction หรือ
ใช่
action
traction control
อ๋อถ้า อันนั้นคือ traction นะครับแต่ให้ action ก็คือพี่นะครับอืม
สอนสอนใช้ traction หน่อยครับ
traction นะครับเวลา
เผื่อมีคนอยากรู้ว่าเออ traction มันเปิดปิดยังไง
traction เอ่อตอนตอนรับรถนะครับพี่เขาบอกพี่ว่า traction คือการแบบเอ่อทำให้รถแบบสมดุลสมดุลเนาะ ก็เวลาแบบพวกเจอทรายมันจะลดลดกำลังรถนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคือเราก็ไม่อยากเอาข้อมูลผิดๆมาให้นะอ่ะเวลาเปิด
อ่า
traction ก็จะเนี่ย กดค้าง ปุ๊บ มันต้องสตาร์ทรถเปล่าวะ อ่านี่ก็ปิดอยู่ เห็นไหม อ่ะพอเวลาพี่จะเปิดพี่ก็ กดค้าง อันนี้ก็ปิดแล้วแต่พอออกรถปุ๊บ ออกรถปุ๊บ คือออกรถปุ๊บเหลือไฟมันก็จะหายไปเองนะ ก็มันจะได้เรื่องของ traction ที่เพิ่มเข้ามานะสำหรับตัวใหม่แล้วก็ม้าที่เพิ่มขึ้นอ่ะก็โดยรวมมันก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับ หกห้าศูนย์ อาร์ ของพี่นะครับแต่จริงๆก็ไม่ใช่ หกห้าศูนย์ อาร์ แล้วนะมันเป็นมันเป็น หกห้าศูนย์ SP ไปแล้วเนาะใช่ไหมดูดิ ดูข้างหน้าข้างหน้ามันหล่อเท่ครับหรือพี่ไปขี่ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า คือต้องบอกเลยว่าข้างหน้ามันโคตรหล่อนะครับคือธรรมดาเคยขี่หกห้าศูนย์ อาร์ ไหมไต่
เคยครับ
อืมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะอยู่ประมาณนี้พอใส่ไปมันมันทำให้ว่ามันมันเหมือนมันหมอบขึ้นอ่ะถูกไหมเห็นไหมถ้ามองในมุมมองนี่นะ
ใช่ อารมณ์เหมือน วี โฟร์ อ่ะพี่
อืมเออเหมือนใช่ไหมคิดเหมือนพี่เลยคือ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 เหมือน
ใช่
วี โฟร์ มากมีคนทักผมมาหลายคนละเฮ้ยพี่ทำไมรถพี่มันแบบเหมือน วี โฟร์ จังวะเอาจริงมันเหมือนจริงนะถ้ามองจากมุมเนี้ย มันเหมือนมาก ก็เมื่อกี้แบตกล้องหมดนะครับพี่ต้องเอา GoPro มาถ่ายต่อนะครับ ก็เราพูดถึงไหนแล้วนะพูดถึงเรื่องมุมมองใช่ไหมนะ
ใช่แล้ว
อ่า คือมุมมองจะเหมือน วี โฟร์ นะอ่าถ้าจะมีเท่านี้นะสำหรับหกห้าศูนย์ของพี่นะครับก็วันนี้ก็พอดีว่าแบตกล้องหมดนะครับก็เลยมาต่อที่ GoPro แทนนะครับก็โดยรวมก็มีเท่านี้นะครับสำหรับ หกห้าศูนย์ อาร์ ของพี่นะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับบ๊ายบาย